ยังบ่มาส่ง
คนยืมไปดิ
แต่ว่าเขายืมเขาเอาเลยเลยแหละไม่ได้นะ
<laughs> ห่วยไปตามเอาขึ้นดิล่ะ นี่นะ
อืม
อืม
จำ
ตามมาเอาเพชรนี่
บ่เด็กบ่เสร็จบ่เสร็จ
บ่ตัวไปจักทำไม
ไปซื้อบ่
ให้ตัว
บ่เอาเงินเฮา
เออเออเออ แต่เงินน่ะเป็นให้ของมือดิ
เงินเฮาเมานะให้ผู้มื้อ
มา
เฮาเมาจำได้เฮาก็ได้ซำนั้น
อืม
เฮาเมาเฮาบ่ได้เฮ็ดรายวันเฮาเมาเด้
อืมอืมนี่ก็เลยถอยออกมาอันเฮ็ด ธุรกิจมืดบัดนี้
<laughs> ทางไปเรื่อยๆว่าเอ้ยถึงเลย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสมองสุบอนเด้อเนาะแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่เพื่อนน้องแดงเพิ่นมื้อนี้ พอดีมาหาทางน้องแดงเพิ่น อ่าเพิ่นติดสันที่ข้างหลังนี่ อ่าสบายดีน้องแดงเห็นยังอิ่มแล้ว
สบายดี แม่
บ่
ได้แม่
เออเออเออแม่เล่นมาแล้วนะพี่น้อง
แม่
แม่สิมากินข้าวนำเพิ่นปบแล้วพี่น้องน้องแดงขึ้นเทิงบ่ เอ้าพี่น้องเนาะบัดนี้สิพาให้พี่น้องไปหาทางอ่าแม่น้องแพรวกันก่อน บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดถามข่าวถามข่าวเพิ่นพี่น้อง อืมมาหาน้องแดงเสียน้องแดงเด้เนาะเพิ่นน้องแดง โอ้ บ่ได้มาหาเราก็แต่โดนแล้วเนาะ พอดี ที่จังเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาถ่ายอัปเดตให้อัน ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจั่งใดชีวิตเพิ่น ปัจจุบันพี่น้องเอ้ย คือว่าเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตาบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดถ่านขายบ่ เออนี่เด้นี่ อืมต้องเฮ็ดถ่านเด้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ มีอาชีพ เสริมบัดนี้ คักแล้วคักแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังได้อย่างปังๆนี่เนาะ โดย สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคน โดย กินหยังไงนะ
เมี่ยง
เมี่ยงเมี่ยงคือหยังเมี่ยง
เนี่ย
เมี่ยง
ยังช่วย
เมี่ยงตัวนี้
เมี่ยงคือแฮหมักกะแตบน่ะบ่
แม่
เอ
หมกแป๊บ
อบ้านเฮาเอิ้นหมักกะแตบ โอ้ยย่านเด้ผ่านะ
เอาละไหมเอาละไหม
ยานั้น
มือกุดเลยเด้
เอามา เอา
<laughs> คือแซ่บเนาะ
เอาก่อนจะกิน
แม่มาเห็นตำปังๆอยู่
ให้ก่อน
ทำไมต้องเลย
น้ำลายแตก
ได้โอ๊ย
<laughs> ไผใช่อันนี้ ว่าวันได้ใช่อันนี้ คือเกมเตะกันแท้ <laughs> มาใช่มากินไง
มาแต่อันสาม
อืมไปยัง
ไปส่งอ้าย
ส่งให้
ไม่
ให้ผู้อันสุดก่อนนี่นะบ่
นั่นแหละ
เราอันเป็นอันนิ้วบ่จอนะ เป็นอันใดเอาเราเข้าโรงหมอบ่
ชักยาเหรอวะ
สักยา
ห้องหมอเขาไปห้องหมอบ่มาผมบ่ได้ไป
เออ
แต่อยู่พุ่นยันไปห้องหมอแหละ
บ่ ขึ้นอยู่ข้างน้ำ
เรามานอนกับก่อน มันถึงเรามาช่วงแล้ว
อืม
เพิ่งเลยชิบกว่ามึงมา
เออเรามาอยู่พี่บ่ อืม
ของเราอยู่พุ่นละอยู่ไหนพุ่นละ
อยู่ในในห้องน้ำ
ในบ้าน
ในบ้าน
บอก เดี๋ยวในห้องน้ำมันก็ฉี่ห้องน้ำเยอะ ไปอยู่กับไพ่อยู่พุ่นนะ
เมีย
เมีย
อืม เราก็สั่งมาเนาะ
อืม
ทางหาเอื้อยหาน้องว่า
อืม เราก็บ่มีทุกอย่างสิบ่
มา
อ่า ป้าเพชรบุรีเนี่ย
อืม
บอก
แม่น
เคยจนแต่
มาเด้อท่านผู้ชมกินส้ม
อืม
อืม
กินมักเพชรนะจ๊ะเนาะ รสจัดบอก
ชามัก
นี่นะ
อืม
อืม
จำ
สามารถเอาเพชรนี่
ปลาเด็กบุเสร็จเลย
นี่มาตัวจากทำไม
ประเด็นซื้อบ่
ให้ตัว
ตัวสมัครปาชีมาเว้ย
ชามัก
บ่ได้มาหาหลายเดือนเลย เป็นได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
มันมีแหงอยู่
อืม ปกติติไปเรื่อยๆเนาะ
มัน วิ่งไปเรื่อยๆ
เป็นอาชีพเนาะของมือนี่
ไปที่เตาถ่าน
อาชีพมืดบ่ ยาแล้วบ่อันนั้นน่ะอันไปส่งน้ำส่งไม้ยาแล้ว
ยากแล้ว
อืม เป็นจั่งใด
มันมันกินข้าวกินข้าวตัวเองนะ
งานหนักบ่
ไปน้ำมุนมือ
อืม
ไปกินข้าวตัวเอง
บ่ เอาว่าเพิ่นเลี้ยงบ่แม่นบ่ซะ
ตอนแรกก็เพิ่นว่าว่าเลี้ยง
เออ
มาตอนเที่ยงเลยเพิ่นว่าว่า ไล่ให้มากินข้าวเพื่อนตัวเอง
นี่นะ
คือเรียกว่า
อืม
ไล่กินข้าวเพื่อนตัวเองคือเรียกว่าสิไล่เงินให้ของกูมีให้สิบห้าพัน
อืมอืมอืม
ภาพหนึงค่ะ
เออขาขาวนะ
ขาของกิน
ข้าวกิน
มาเรียกว่ามันยังกับบ่ไล่ให้เฮาเฮาจ้า
บ่
มัน
แต่ว่าเพิ่นจะเก่งบ่จ๊ะ อันยันวะ
ขี้เหนียว
เนาะ
อืม
ขี้เหนียว
อืม ตอนแรกนะเว้ากันข้างในได้ติ
มันบอกเฮาข้างใน
เออ
บอกในนี้ การที่เจ้าเมื่อกินข้าวเฮือนที่เจ้าเองหันเฮาสิไล่ให้
สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
มือมือละสิบห้าพัน
แม่น
คาบหนึ่งตอนเที่ยงไงติ
ขาบนึงกินเบ็ด
ผัวกับเมียบ่
แม่น
อืม
สิบห้าพัน
อืมอืม
มาซื้อ ก็ไปซื้อของที่มือกินกับลูกกับเต้าอ่ะ
เออ
ข้ามมาเลยใช่ไหมข้ามมาเลยใช่ไหม เอาเงินให้
เออเออเออ แต่เงินน่ะเป็นให้ของมือดิ
เงินเฮาเมานะฮะให้กูมือ
บ่
เฮาเมาจำได้เฮาก็ได้ใช่ไหม
อืม
เฮาเมาเฮาบ่ได้เฮ็ดรายวันเฮาเมาเด้
อืมอืมอืม ได้มือได้นะ
มันเชื่อการส่งเต็มที่เลยกะ มันเด็กก็แสนบายเนาะ
เออสองผัวเมียเนาะ
แม่น
วันนี้ก็เลยถอยออกมาอันเฮ็ด ธุรกิจมืดบัดนี้
ทางไปเรื่อยๆว่าเออถึงเลย
ได้ได้จักชอบหานก็ว่าควัดกันบัดนึง
ต้องชอบ
สองชอบ คือเฮ็ดน้อยเลยคือหมอเฮ็ดใหญ่แล้ว
อ่ะ
โอ้
ง่ายๆแบบคือว่ามันมีไม้
บ่มีไม้
มันมาเฮ้ยโอ้ยเลือดแก่
อื ม
มันมีไม้แบบบ่มีรถ
ปั๊บ
บ่
เอาแห้งบืนเบรกเอาโหตายแล้ว
อืม อันนี้ก็ตัดไม้ข้อนี่นี่นี่ก็เนาะ
แม่น
เออ เบิดไม้นี่ก็เฮ็ดได้ใช่มันเบิดมัน
มัด
เบิดมักก็มันกระทันโตบ่
บ่แม่นของเฮา
บ่แม่นบ่
แม่น
อื
ของพระเจ้า
ม อืมอืม ไม่หายากนะบ่มีอันดินของตัวเองเนาะ
อืม
สิไปตัดของหมู่ก็บ่ได้แล้วยังเขาปั๊มใหม่
แม่นเหรอ
ไม่เฮงงาน แพงซ้ำของมือนี่
กินชมเยอะ
สมเยอะ
อืม
เป็นเมี่ยง อืมน้องเอ้ย พากินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยัง
บ่มันสิบ่ฮ้อนท้องบ่กินนี่ก่อน
เคยกินยังที่ไปหาหน่อไม้
เออหาหน่อไม้หาใช้
งุ้ยไปไหม
หวยอันขี้หมูจ้อนะ
หัวยาว
เออ มีบ่ยามนี้กะ
แน่งมัน
อืม
เฮาว่าไปตะปวดทางหน้าเจ้าฮะ เฮาไปเกี่ยวข้าวฮะไม้ไผ่หั่นเด้
หน่อไม้นะ
แม่
แม่นหลายได้หน่อไม้ไผ่นะ
เออ
เดี๋ยวนี้ยังมีเลย
นั่นเหรอวะ
อืมคันจำมันไปหารถ มันคนบ่กินคนบ่ค่อย
เอาแม่ใหญ่เราอยู่หน้าพุ่นบ่
แม่อันนั้นบ่
แม่เจ้าฮะ
แม่นแม่น น่า เราไปเลี้ยงงัว
บ่
นี่ยามนี่อะเขาส่วนมากเขาบ่ค่อยกินดอกไม้นะ
แม่
เขากินหน่อไม้ไร่หน่อไม้อิหยังซั้นนะ
ได้ไหม
พันยังปังอยู่นี่เหรอ
ได้เก็บมังอ้อย
พันหัวโอ้พันอีหลีเด้น่ะ
ยา
อ๋อพันแข่งเข้าบ่
มันบ่ได้หนีนะฮะ
โอ้ย
เข้าบ่
นี่นะ
ข้าวจะบ่แรงอ้องๆจะนั่น
คันแข่งออกสิพันหัวกัน
เออพันหัวเลย
ออก ฉันไม่ได้ยิน
เออ
เออ
พันอีหลีเด้เมื่อกี้นี้ พันผู้เดียวกูนะ
อ่ะ
บอกพันหม่องกระดูกเข่าแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
อืม
มันพันหม่องนี้มันนิ่มดิ
อืม
พัน
โอ้ย
ตายเลยนอน
หมอยก็ให้พันเลย
เออ ยังบ่ครบอีกติ
มาแล้ว
น่ะ แต่แบบ
โอ้
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่พวกนี้ เป็นจั่งใด
มันเป็นแต่เรื่องสิเป็นแรงงาน
ไป
ออกเลยติ
ไงฮะ
ออกแล้วบ่
บ่บ่อยากออก
เอาไปออกก็บ่ไปซะ บ่ให้ออกครูบ่ให้ออก เพลงทางกล้องที่สัมผัส
อืม
นี่ เพิ่นบ่ให้บ่เฮาบ่ไป
ไผ
มันครูนะ
จักละ
อ้าวจังแล้ววะไปเก้าเลยค่ะ
จะเก่าผมบ่ได้
บ่ได้ดิ
จากจากมือแล้วจะหยุดเนี่ย
เออ
จะขาดเนี่ย
บู
จนลืมดิ
อ้าว
มันโดนจนลืมบ่
อืมบ่แม่นไปทิศเพิ่นบ่
ห้องบ่ได้นะ
บ่ฮะ
เขียนชื่อตัวเองเป็นบ่
อืม
เป็น
เป็น ชื่อข้อยได้เป็นบ่ เขียนเป็นบ่
อืมชื่อค่อย
เขียนลองเบิ่งดู
ชื่อนี่เป็นบ่แม่เพียน
อ้าว
บ่เป็นซะบ่หาชื่อนั้น
อะไร คนห่าวนะ
บอกว่าเดี๋ยวหัวตะวัน
เขียนบ่เขียนบ่
สมัคร
บ่ตามกล้วยแต่ยังมันนั่นเนาะ กินกิน เป็นแซ่บอีดอก ตอนที่ยัง
อืม
เราจะลุกผักให้
ฮะ
จะจะลุกผักค่ะ
เออผักบ่เอ้ยผักก่อนพี่น้อยเนาะ เออปลูกผักน้ำลายนี่เนาะ ผักยังเอ้ยคืองามแท้ตัวน่ะใส่ปุ๋ยลายไปดีจ้ะ บ่
ถ้าจะห้องพึ่ง
อื
จะว่างบ่
มอืม อันผักหอมบ่
ของห้องจะเจ้าชื่อให้พุ่นละ
บ่แม่นผักตังโอบ่ เออใบใหญ่นี่เนาะ
ไอ้ตรงนึงอ่ะ
เจ้าชื่อให้ช่องทงตรงนั้นเด้
เออ
ไว้กะว่านกะล่างกะทงนึง
อืมอืมอืม ลายดีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ได้กินคุ้มค่าเลยเด้
<laughs> ปลูกไปสิแล้วเนาะ มีบัดให้หน่อย
มูเจ้าเลย ตัวว่านผมบึ้งเนี่ยลกให้ลุง
เออ ปลูกพอได้กิน ยามนี้มันฝนบ่ตกเลย
พอจะไปซื้อมั้ง
แม่น
มา
อันใดปลูกได้ก็ปลูกไปประหยัดกันไป
ง่อย
ยามนั้นมีแต่เล่นไปซื้อตลาดมาเนาะ
วาย
<laughs> ยามนา
อันนั้นมันมีบทปลูกเด้มันบวม
มันมันปลูกยากเนาะมันบวม
มันบวมมัน
แม่น คันแบบเราปลูกใส่กระถางหยังได้อยู่ มันหัก บ่หลาย
ลอง
ได้ตะวันจอกเห็น
น้ำลายจุนเทย
อืม
เนาะ
เก็บกระป๋องขายนำบ่เดี๋ยวนี้
เก็บมัด
<laughs> บ่
เห็นยังก็เอามัด
<laughs> ขอแต่ว่าขายได้ติ
นี่
<laughs>
ไปตามทางก็เอา
อื
จอดเอา
ม
กายแล้วก็กลับไม่เอาอีก
ของมื้อบุญวันชาติเขาบ่ไปเก็บเอาอยู่วงเบียร์เขา
โอเคเขา
บ่เขาก็เอาเพราะเขาเนาะ
อืม
เขาเอาเห็นเขาเอาป๊าด
ช่วงนั้นเก็บไปท้องสอบ
อืม
ไปขายได้เงินสามสิบพันกีบ
สามสิบพัน เอาแล้วก็ได้
พอเลยซื้อขนม
แม่นแม่น
ซื้อน้ำ
เอาพอได้ลงทุนหลายเด้
กิน เออ
มีแต่เก็บอ่านั่น หาเลาะตามทางกับ ได้อยู่บ่เคยไปเลาะอยู่บ่
เอ้า เลาะตามทางนั่นนี่
บ่
ให้มาไม่กินนี่ค่ะ
บ่ทางหลังอันนี้บ่
อืม เลาะตามทางนั่นน่ะ
เออนี่นี่พี่น้องนี่นะ เออสิได้กระสอบนึงเลยนี่ สอบนี้บ่จะขายมันกะ
อืม
เออได้สามสิบ อ่าไปขายเขารีไซเคิลใหม่เนาะไปเฮ็ดอันขวดใหม่เออ
อืม
กล่องใหม่อีกหมุนวนเวียนไป ใครก็ถิ่มให้มันเกลื่อนถนน
เหรอ
<laughs> ทางเฮานี่บ่ค่อยมีคนเก็บพร้อมปานใดนะเฮาอะ เห็นแต่พ่อเฒ่าอันนั้นแหละเราเก็บผู้เดียวแล้วเห็นบ่พ่อเฒ่าอันเฒ่าอันใด
เออ ซื้อทีบค่ะ เขาให้พวกเขาไปหรือทีบเก็บ
เออแม่นแล้วเนาะเฒ่าอันนั้นเนาะอันสี่ทีบอะเนาะ
อืม
สองคนแล้ว แถวนี้เก็บแถวนี้
สองคน ได้เก้าอันเท่าอันนั้นนะเท่าอันคืน
เฒ่านักขายข้าวจี้อยู่แตะกี้เนาะ
เท่าอันนั้นตะเกียน
เออ
มาเฮ็ด แดง
ตะกี้ขายข้าวจี้เจ้าเคยซื้อกินเหล้าอยู่บ่
อืมมันคือกินถึง
ผมเคยบ่ตะกี้เคยนะฮะซื้อตลอดมื้อนี้มื้อนี้เราเราไปอยู่เต็มมันเนาะ
เห็นอยู่เรามาขาย
อืม
เขาไปที่ค่ะ
แต่ก่อนเด้แต่แต่ก่อนตลาดนั่นเด้อยู่ไทยเรามักขาย
อืม
ไปก็ซื้อกินแต่มื้อนี้เราเราเป็นบ้า
เออ เป็นบ้า
บ่บ่แม่นเป็นบ้านะแบบบ่เต็ม
มันเท่าเลยเสียจิต
เออเสียอันสติ เอิ้นคะแนนเราได้ยินกว่า
เขาพูดไม่หมดว่า
แม่นๆมันบอกใช่บ่
เฮือนเราเฮ็ดใหม่เลย
เท่าแล้วมันพูดหมด
บ่
โอ้ยลูกเราสหรัฐฝากเงินมา
เออ
ลูกเราสหรัฐเขาบ่ให้เฮ็ดแบบนี้แล้วเฮ็ดเรา
บางคนก็ว่าว่าเรามีเงินเป็น
มีแล้ว เฮือนเรา ไว้เฮือนเวลานะ
อื
ลูกเราสหรัฐ
มึงไง
มอืม
แต่ลูกเราบ่ให้เฮ็ดแล้วเราอ่ะ
ละ
เออเออเออ
เรา อาชีพแบบนี้เราอ่ะลูก
เคยเฮ็ดอะไร
เออ
ต่างหาก
จะเฮ็ด
แต่เงินกินเราต่างหากเราอ่ะ
เออ
กินแบบนี้แล้ว เราบ่มักอยู่ซื่อๆว่าแล้ว
เออเออ
อยู่ซื่อๆบ่ได้นะถามเมื่อกี้เราขายแม่คนเจ้า
อืมบ่กับสติเราบ่อยากดีไปเลยเนาะ
อ่า เรา
แต่เมื่อนั้นเราถามเราว่าโลเท่าใดกระป๋องเนาะถามสี่เทื่อแล้วยังบ่ตอบอยู่ใกล้
ลูกเราบ่ให้เฮ็ดได้เรา
แล้วหูกายเลย
เออเราบ่บอกบ่เราบ่มักบอกคนใด
แม่น บ่ปากบ่ปากเราบ่ปากเว้ย แล้วเราแต่บ่แน่มึงน่ะ พอดีแล้วไปเป็นครูกันเลยจ้ะกะปันทีเหมือนกัน
เออ สิบแปดเช้าได้นี่
ฮะ
เช้าก็ได้โลหนึ่ง
บ่
ตัว
ไปขายอยู่คนชอบพัน
เออ นั่นแหละว่าปั่นไปกับเราเจ้ากะชวนกันนั่นแหล้วนัดกัน
คนละเบื้อง
แม่น
รับสามได้
คนละเบื้องคนละเบื้องมาตอนถึกทางรถเหยียบคอให้เจ้า
<laughs> ใจเขารอดติคายเล็บคุ้มค่า
คนละเบื้องมันต้องชวนกันไหน
อืม
สมมติว่าเราไปทางซ้ายเจ้ามาทางขวาแบบนี้
<laughs>
ก็จะไป รถตำตายบ่มีค่าหัวเลย
อืม
เออ
ไม่ใช่ชื่อคือเป็นธงง่ายๆนะมันยังอันนั้นนะห่วงจริงนะ
ไป ใช่ไหม
ได้ถึงอะไร คือน้ำบ่หล่อเลี้ยงแฮะ
ปะเด็ก
บ่ได้
แต่เฮิงเลยได้ประเทศเอ้ย
เอ อ อาม่าใช่น่ะ
เขาให้
อืมอืม
มันบ่มีกระปุกใช่แล้วห้อยไปหั่น
บ่
เอาไว้อยู่ทึ่งอยู่ที่ตะไคร้ปัดยันแมวกวัด
ว่ามันหลุดลงมาเลย
อืมบื้อ อืม
กินไปแซ่บเนาะ โอ้กินเบิดพี่น้อย ตอนเที่ยงที่ตำบักหุ่งนกแซ่บ
อืม
มีมะกอกมะกอกมาใช่มะกอกไหม ลายปะ แซ่บอยู่ปะ หวาน
บ้านเขากิน
อืม นี่ว่าจะมาผ่านนี่ ใช่แต่น้องเพลมันไปใช่นี่นะ
อยู่ห้อง มันรีแล้ว
เออบ่ยันกล้องดิ <laughs> มีคนมาหาอยู่บ่จากข้อมือนี่ บ่มีดิ
เมื่อเมื่อวานเนี่ยเห็นบอกตามา
เออเพิ่นเพิ่นมีแนวมาให้บ่
เอ้ยไปเอาอย่านาง
อืม
อย่านางอยู่หน้า ดงคำขี้มูคน
อืม
เอามาไว้ มีในแกงพอแต่บริ
อืมอืมอืม
อันนั้นแหละ
บ้านหนองน้อยแม่นบ่
อืม
หนองคำขี้หมูมองหน้าไม่เฒ่าแล้วนะ
ไปฮะ อืม
เออ จะเราก็ไปหาหน่อไม้ได้เนาะ
อืม พวกมันอยากกิน
โดย
พูดละ
หากินยากยามนี่เนาะ
ช่วงโมงพูดละได้กินข้าวแรง
บ่ ตอนตอนเที่ยงทีเดียว
กินข้าว อืม
ตอนเที่ยงนี่บ่ได้กินดิไปเลยเนาะ
ข้าว ไปเลย
อืม
เขาเขาเที่ยงยังไม่ได้กินเนี่ยไปหาจนได้กินข้าวแรงเลย
อืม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  เจ้าสิหากินหยัง
จักไปหาหน่อไม้กระเชียงจักได้จักบ่ได้
หาขุด หาขุดกระปู <laughs> ขุดกบไปบ่มีว่าแถวนี้เขาสิมีแท้
ก็พวกก็กินอย่างนั้นแหละ
เออมันในยามนี่เนาะ
อืม
เจ้าขุดบ่ ขุดแถวไหน
มือยืนมาหาไป
ขุดขุดมาขายให้หน่อยกว่าคันมี สิซื้อเอา
มันจะกบทางเจ้า
อืม อยากกินโยกกระปูนี่
ลกอะไรประเทศวะ
บ่
ป้า
แม่นกระปูนะ
กองคุดขี้ก็จนบ่ถึง
อืมแถวแถวนี้แล้วช่องสิมีครับ
มันแข็ง
แข็งบ่อ้าวก้นหนองเด้
กดน้องก็แข็ง
อื
ดินหินแห่
มอืม แซ่บได้ยามนี่เนาะ
ไปทางผู้ ทางห้วยยางผู้
เออ หัวยามมันเจ้าสิไปขุดหน่อไม้นี่ สองมื้อหนึ่งกิน
เนี่ยผมไม่พากินน้ำ
ฮะ กบเขียดด้วยเสียเลยบ่มีบ่แถวแถวหน้านี่นะเออนี่จอนควานลายใช่เหรอ
เอาโอ้ย
บ่
ช่างว่าวนะ
<laughs> เรามาเลือกเอาว่ะ
โอ้ย
เอาแต่เขียดตัวใหญ่ว่ะ
บ่อยากได้เงินบ่
เขียดเขียดไอ้เชียงก็พนอเขียดตะปูมาเนาะ
เออ
เขียดให้เขียดตะปูเนาะ
ขึ้นหน้าเหอะ
ฮะ
ขึ้นหน้าเหอะ
บ่
อืม
เออเฮาเขียดตะปาดบ่แม่นบ่
อืม
อืม เฮาเฮาก็บ่เคยได้ยินดอกเราเอาเขียดตะปูนี่เขียดตะปู
ฉันเท่าได้เครียดนะฮะท่านจะเอาเงินฮะ
อืม
เขาซื้อ
อืม
สี่ห้าพันเขาก็ขายถ้ามันได้อะ
อืมอืม โดย เอ้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางพี่ก่อน อย่างนี้เนาะ ถูก อ้ายกว่าลิงกว่าข้างไปบาทนี่ปีนต้นไม้ต้นตอกเนาะ ระวังตกเด้อ ป้าผ้านี่บ่พันนาย
เออ
อืมมือก็เน่านมมาแล้วเนาะ เพื่อสิขาดพี่น้องเป็นลำน้อยๆคันลำเออคันมีเลื่อยไข่ดอก ยังว่าพันนี้
ไม่แล้ว
นี่ผัดอันนี้นี่
เพราะเก่ากับนี่หรอก
เออ
เจ้ายืมไปเลย
เออเออเออ
ยังบ่มาส่ง
คนยืมไปดิ
เออ
<laughs>
แต่ว่าเขายืมเขาเอาเลยเลยแหละเลยนะ
ห่วยไปตามมาขึ้นที่ล่ะ
โอ้
บ่กล้าบ่
หันใส่ของเขาเลย
เออ
เขาหันใส่ของเขาเลย
โดย
แล้วเขาหันไปเลย
อาชีพเผาถ่านนะบัดนี้เนาะ
เออ
เข้าสู่ธุรกิจมืด โอ้ เพื่อสิขาดมันง่าย อุ้ย
พูดไหนขาดแล้วมาภาพมัน
ใช่
เด้เจ้าเห็นนะ
อันนั้นนะ
เออ
เออ
ผ้าเนี่ยควรเนี่ย
เออเออเออ
หักแล้วผ้าดู
บ่
เออชื่อ
หลวงนี่ซื้อใหม่บ่ตัวนี้
ผ้าเขานี่
เออ
เขาให้มาพัน
ระวังหักอีกนะ <laughs> ไม่ลำไงไงเนาะ แต่พอจังหวัดนี้มาเป็นเป็นพี่น้องแล้วตัดลง ต้นหมากกระทันนี่โค่นลงเลยนี่
นี่น่าจะเอาลง
แม่น เขาบ่ให้ดอกของหมากกระทันซิไผสิไปกินมัน หมากกระทันหวานบ่ ส้มอ่า พี่มาเบิ่งทางเพิ่นเก็บผักให้ก่อน อืมงามอีหลีเนาะ
อ้อย
ตัวผักหอมป้อมหรือว่าผักชีแต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
แล้ว
เบี้ยอันกกแมงลักนี่ก็หลายอยู่อันนี้ ขยายออก ผักสลัดนี่เป็นหยังเอ้ยมันคือเป็นอันนี้ มี
อ้าว
แล้วยัง
ว่านฮะยังบ่ได้ขยายออก
เออเฮาแนมเบิ่งไกลขึ้นมีเนื้อคัดใส่เสื้อ หากันใหญ่เนาะยังบ่ได้บง
อืม ยังบ่ได้บง
อ้าเขียวคักกะลินี่ ใส่ปุ๋ยเตฮอนตะกี้มันบ่จอนะ
แต่เอ้ยว่านพุ่นแล้ว
เออห้องพืช
ว่านแล้วก็ชับๆที่ดินแล้วก็ว่านใส่พืช
บ่
แล้วเขาก็ว่านผักหอม
อันนี้เป็นนั่นข้างบวบเลยเนาะ <laughs> ใช่ต้นมันเออนั่นบ่ ยังบ่ทันอันนั้นเฮ็ดข้างก่อนเลยดิ
เด้ ยังบ่ทันลาม
<laughs> เตรียมไว้แล้วเนาะ
เฮ็ดไว้ก่อน
แม่นแม่น งามงามพี่น้อย ตะนางนี่เอามาใช้สักคือคักแท้
อ้าวตะนางตะกี้
อืมของเก่าเจ้าบ่
แม่นแต่เฮาซื้อมันบ่แพง
อืม ผักอยู่พี่น้อยเบ้เข้าบ่ได้เลย ผักบัวผักหอมเพิ่น มันมักอื้อเพิ่นเป็นจั่งใดปลูกที่แท้มักอื้อกันนี่ หว่านใช่เลยบ่
วาดเอาเลย
เออ
ชวนจิงเมียงเลย
ฮะ
ชวนจิงเมียง
ตัวเมี่ยง
จะผัดบ่ยังผัดที่ทางนี้
อืม นี่ผักบัวเพิ่น เด็ดเนาะ เด็ดแห้งมาเลย เพิ่นสิซอยซอยแล้วกันผักบัวนี่ ใส่ปุ๋ยไปเรียกตัวนี้
หืมใส่ไปเฮิ่งแล้ว
บ่ได้ใส่บ่ บ่ คือรูปเบิ่งคือนิ่มๆเนี่ย เขาบ่เก็บไปขายค่ะ
โอ้ย
จิใช้เท่าไหร่ติ ผักหลายเนาะ ในตลาด
โอ้บ่เตะ
เคยเคยได้อยู่บ่เงินนำขายผักขายหยังนี่
บ่นะ บ่ได้ขายนะ
อืม ของแม่จรจะเป็นจั่งใดบ่ได้ส่องเบิ่งงามบ่ <laughs>
ใส่เขี่ยหมดละปลูกก้อนเฮาได้น่ะ
บ่ เออ
เราปลูกแล้วเฮาก็เฮ็ดชวน
อืมอืมอืม ปลูกอยู่ข้างห้องน้ำ
อืม ตัวออกก้อนตัวออกกำลังตัวหอมตัวใหญ่ตัวน้อย
แม่น
ต่างกัน
ตัวน้อยตัวใหญ่เหรอ
จ้ะ ว่านไม้อีกด้วยนี่
อืม
มันจะกินหลายชั้นเลย
โดย
ออกคัก
พอแล้วเอ้ย
ฮะ
พอพอพอ หลายพอแล้ว
ออกคักไอ้ได้ผงหอมจะซื้อให้ฮะคู่เม็ดเลย
อืม
เฮ็ดที่เฮาวานในตารางนะฮะเนาะ
โดย เรือจากอันวานในตารางตะกี้บ่
อ้าวว่านในตารางนะกระทงนึง
เออ
ว่านในนี่กระทงนึง
เนาะ นี่ พอแหละ เตะบัดนี้ <laughs> กล้า ฮะ
เอาคืออันนั้นแทบบ่ได้สิริฮะ
พอแล้ว พอพอพอ แม่นลายมันสีเน่า
มันมาเอาเย้
กินบ่เบิด แม่นแม่น
เบิ่งหมกผิดนี่ เป็ด
ใช้ เบียร์นะบ่
เบี้ยมันเป็ด
มันยังบ่ขึ้นเนาะ
โอ้อีตู้ก็ไปหาก้นเอาเท่านั้นแล้วน่ะ
เออ เออก็งามอยู่เนาะ
โอ้
ทางนี้บ่มีน้ำเลยเนาะ
บ่มีเลย
เบิดแล้ว กินน้ำซื้อบ่ของมื้อนี่กัน ซื้อเอาเนาะ อย่าว่าจะกินน้ำก๊อกน้ำหยังไป อืมขอบใจอะไร
เลยดิ
พี่น้องเอ้ย
แล้วจะมาเอาเด้อ
มาหาเพิ่นก็ได้ของฝาก ของฝากของต้น
อ้อยใช้กินหมดเลย
ถูก
โอ้ยคนเองกินน่ะ
เออ
โอ้ย
สิขาดแล้วเนาะ อย่าให้ลูกเข้าไปใกล้เด้อลมนะไอ้ลมไม่ทับได้ เอาเอ้ย
เอา ป้าคือเอาเงินให้เฮา
บ่เอาไว้ให้ซื้อให้ลูกกินเนาะ
เอาถูกเอาลูกถูกเอานี่ไอเอาเงินให้
อ่านี่ๆเห็นบ่
ถูกจ้าเอาลูกเอา
เฮ็ดได้ได้เอาเงินน่ะ
ถูกเอาลูก
เฮ็ดได้ได้
ถูกงามนี่นี่
ดมมือเอา
ถูกงามนี่ถูกงามเด้อ
เออขอบใจเด้อสิขอบใจเด้อสิว่าด้วย
ใจไอ้ก่อน ใจไอ้ก่อนลูก
<laughs> อายอายอ่ะอ่ะ เอาไว้ซื้ออ่ะ
ใจเด้อติ
โดย
มีแห้งเด้อติ
เอามือป้าเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
โดย
ไปดิ
โดยนะพี่น้องเนาะอ่าพอที่กะนี่แหละ เอามาหาทางอ่า ครอบครัวของน้องเพลพี่น้อยเนาะ บ่ได้มาหาแต่ดนๆพี่น้อย เป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่จ๊ะเป็นลืม เข้ามาอัปเดตอ่าวิถีชีวิตเพิ่นพี่น้อย ก็คือนี่แหละ เฮ็ดทานเฮ็ดหยังแล้วก็ได้ อ่าพอได้ หานำเงินมาจุนเจือครอบครัวเนาะ คันบ่เฮ็ดก็จักสิหาหยังเราว่าซั่น อ๋อใส่ผ้าตัดไปเลยเด้อพี่น้อย รับยังไง เท่อีหลีแล้วเนาะ ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี